สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเราจะไปตามล่าหาแมงมุมยักษ์กันในป่าค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มากับแม่แก้วแล้วก็พ่อนันแม่แก้วคะเปิ้ลฮ้องว่าอย่างก็จะแม่เนี่ยที่เขา
แมงอีบึ้งเจ้า
แมงอีบึ้งก็คือแมงมุมยักษ์แม่ก็จะแม่
แมงมุมยักษ์
เขาจะเอาไปอย่างจะแม่
จะเอาไปทอด
ไปทอดกิน
เอาไปทอดกิน
แมงมุมยักษ์นี่เราเอาไปกินเหรอคะ <laughs> มันแบบมีพิษก็จะแม่
ทำไหม ไปกิน กินได้ บ่มี
บ่มี
บ่เป็นหยังเจ้า
บ่เป็นอย่างส่วนมากคนแถวนี้เขาก็ไปเสาะกินกันเนาะแม่เนาะ
เอาไปทอดกินกันเอาไปขุด
แล้วเขาเอาอย่างเสาะจะแม่
เอาขบกเอาเสียมไปขุด
นี่ เอาเสียมอ๋อนี่ที่พ่อเตรียมไปก็คือเสียมนั่นเองแล้วต้องไปขุดใช่ไหมคะแม่
อ่ะเสียม ไปขุด
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาหาแมงมุมยักษ์กันยังไงแล้วเอาไปทำอะไรกินเนาะแม่เนาะค่ะถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงมันฮ้องว่าใดกับแม่
ก็ปอตะสู
กปอตาซูโอเคค่ะ <laughs> ไป
ก็ปอ
ไปกันค่ะ พร้อมแล้วออกล่าแมงมุมยักษ์กัน วันนี้ที่เรามานะคะคือบ้านขุนปังหรือว่าป่าเมี่ยงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ เป็นหมู่บ้านที่มีความอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ ก็จะมีสัตว์ป่าตามฤดูกาลฤดูนี้เราก็ต้องมาหาแมงมุมยักษ์นั่นเอง เป็นครั้งแรกที่พี่จะได้เห็นค่ะ ตอนนี้เราเดินขึ้นดอยมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วเราก็เจอ เขาเรียกว่ารังมันเนาะนะปอเนาะ ไปรูมันนะคะเดี๋ยวเราไปหาแม่กันดีกว่า แม่กำลังพาไปดูนะคะเมื่อกี้แม่ตะโกนมาว่า เจอรูมาแล้วนะคะ ดูสิมันอยู่ตรงไหน อุ๊ย มันค่อนข้างชันถ้าตกไปนี่คือ <laughs> ไม่อยากจะคิดเลยโอ้ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆค่ะถ้าเจอรูมาแล้วนะคะ
เนี่ยหูมัน
เดี๋ยวให้พ่อเป็นคนขุด เราเจอที่อยู่ของแมงมุมยักษ์แล้วค่ะ นี่ก็คือรูหรือว่ารังของแมงมุมยักษ์นั่นเองนะคะ การที่เราจะมาหาแมงมุมยักษ์แบบนี้นั้นต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญค่ะ เพราะนั่นเขาก็หาเป็นประจำนะคะ ก็เชี่ยวชาญในด้านการหาแมงมุมยักษ์แบบนี้ นี่ก็คือตัวแมงมุมยักษ์ค่ะ น่ากลัวมาก ที่เห็นครั้งแรกก็รู้สึกว่ากลัวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวมันใหญ่มากกว่าที่เราคิด ที่เราคิดไว้นี่เหมือนกับว่าตัวมันเล็กนะคะ แต่พอเรามาเจอรังมันแล้วโอ้โหตัวใหญ่มาก แล้วก็มันมีพิษด้วยนะคะ ต้องระวังค่ะ การที่เราจะเอาแมงมุมยักษ์แบบนี้เราต้องเอาเขี้ยวมันออกก่อนแล้วก็ใส่ในขวดพลาสติกแบบนี้เพื่อความปลอดภัยค่ะ ตอนนี้เราขึ้นมานะคะเราก็เจออีกหลุมหนึ่งแล้วค่ะพ่อหมายไว้นะคะ แต่
อันนี้รู้นี่ใหญ่เลยวะ
รูนี้ใหญ่น่าจะตัวใหญ่นะคะโอ้โห มันสร้างไว้อย่างนี้เลยนะ เรามาเจออีกหลุมหนึ่งของแมงมุมยักษ์ค่ะที่นี่นะคะแม่แก้วบอกว่าตัวน่าจะใหญ่มากๆเมื่อกี้พี่ๆว่าใหญ่แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวรอดูหลุมนี้ไปพร้อมๆกันค่ะว่าจะตัวใหญ่แค่ไหนตอนนี้พ่อนันก็กำลังเร่งมือขุดนะคะแล้วเราก็เจอตัวแมงมุมยักษ์แล้วค่ะเป็นยังไงคะตัวใหญ่ไม่ใหญ่เดี๋ยวรอดูค่ะ
เป็นอย่างแล้วนี่มันบอกครบแล้วเนี่ยเนี่ยเขี้ยวมันแบบนี้แล้ว
โอ้กลัว
เนี่ย กลัว สั่นมาด้วยมือ
กลัวแม่ แม่แก้วบอกว่าเอาเขี้ยวของมันออกแล้วนะคะ ไม่มีพิษแล้วสามารถจับได้ค่ะ แต่ว่าพี่กลัวมากๆเลยนะคะ มือสั่นใจนึงก็อยากจะลองจับดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงแม่แก้วบอกว่าสามารถจับได้เลย แต่เราก็ครั้งแรกนะคะ กลัวๆกล้าๆแต่ก็จะลองจับดูค่ะครั้งหนึ่งในชีวิต
นี่ก็คือแมงมุมยักษ์นะคะ ที่เราได้ โอ้ตัวใหญ่มาก ไม่คิดว่าจะได้จับแมงมุมมือสั่น <laughs> มือสั่นนะคะ เดี๋ยวเราใส่ในไหนแม่
ใส่ก๊อกเนี่ย
แม่ลูกกลัว <laughs> มือสั่นไปหมดเลย เดี๋ยวเราเราได้สามตัวแล้วนะคะ
หมัว
แต่ตัวไม่แค่ตัวใหญ่จริงๆ <laughs> กลัวมาก
หลุมใกล้ๆกันเราก็เจออีกตัวหนึ่งแล้วค่ะ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ไม่แพ้กันนะคะ นี่เป็นไงคะพี่ๆ ตัวใหญ่มากๆ แต่ว่าครั้งนี้ค่ะ แม่แก้วเขาจะจับแมงมุมยักษ์ด้วยมือเปล่าค่ะ ถือว่าสุดยอดเลยนะคะ แค่เราจับตอนที่มันไม่มีพิษเราก็ว่าน่ากลัวแล้ว แต่แม่แก้วจับตอนนี้เลยค่ะ นี่ แล้วก็โชว์ให้ดูนะคะ ว่าเขี้ยวมันเป็นแบบนี้นั่นเอง โอ้โห ถือว่าถ้ามันกัดเราเนี่ยก็อาจจะไปโรงพยาบาลได้เลยนะคะ แต่ว่าแม่แก้วกับพ่อนันเขามาจับเป็นประจำนะคะ ก็เลยเชี่ยวชาญค่ะ แม่แก้วก็เอาเขี้ยวของมันออกให้นะคะ จะได้ไม่มีพิษ เพราะว่าแม่แก้วบอกว่าอยากจะให้พิษลองจับดูค่ะ จะได้รู้ว่าแมงมุมยักษ์ตัวจริงๆเป็นๆนั้นเป็นยังไงค่ะ
แมง
รับ
มันมีน้ำอะไรอะแม่ พิษกันแม่
มาเป็นยัง
เขี้ยวมันออกแล้วมันเป็นหยัง
พอถ่ายรูปแล้วไว้นะคะ ก็เจออีกหลุมหนึ่งละ
เจาะหน้ากับป้าไว้
พอเจอแล้วเขาก็ปักหลักไว้ ไม่ใช่ว่าเราจะหาได้ง่ายๆนะแม่
เออเดี๋ยว
เสียม <laughs> หายาก อันนี้ก็คือรูของมันหรือว่ารังของมันที่มันอยู่นะแม่เนาะค่ะ แล้วก็พ่อก็ปักหลักไว้ตรงนี้นะคะ เราก็เจออีกตัวหนึ่งก็ถือว่า พอละเยอะเหมือนกันนะคะแม่ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ใหญ่
หินก็สินะ
ขุดมาสักพักนึงนะคะ เราก็เจอตัวมันละค่ะนี่นะคะ อยู่ในรูแบบนี้เลย อันนี้นี่ค่อนข้างก็ตัวใหญ่อยู่นะแม่
เดี๋ยวอุ้ยนั่น
แม่สุดยอดมากเลยนะคะ
ตีเขา
จับแมงมุมด้วยมือเปล่าขนาดว่าไม่มีพิษนะโห เราลองพาเราลองพาแม่ไปเดินป่าเมซอนดู
ตัวนี้ใหญ่กะ
<laughs> แม่จะได้สัตว์เยอะ
กะแมงมุมเขาถ้าเป็นงูอย่างก็กลัวยุ่งเขา
เป็นงูก็กลัวโอ้แต่ถ้าแม่ผ่านแมงมุมมาได้น่าจะไม่ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> นี่นะคะ แม่จับแบบนี้เลยอะ
บอก
แต่ต้องมีต้องเป็นคนที่เชี่ยวชาญแล้วก็หาตลอดนะคะ ไม่ใช่ว่าใครจะจับก็จับได้นะคะ เพราะว่าแม่กับพ่อเนี่ยเขาก็มาหากันบ่อย แม่กับพ่อเขามาเก็บเมี่ยงนะคะเนี่ยต้นเมี่ยงแล้วก็ขุดเจออะไรเงี้ยก็จับนะคะ ไม่ใช่เราจะจับได้ง่ายๆนะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะนี่โอ้
โว้ยนะ ยังเราเป็นยังละอ่ะ
แม่เก่งลูกหรอ
มาแกล้งมาโดนคนเดียว
ไม่เอา นี่นะคะ เอาขาดีก่อน ตัวใหญ่มากเราก็ได้แมงมุมยักษ์ที่เราต้องการแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกินนะแม่
เดี๋ยวเอาไปทอดเนี่ย
ไปทอดกินทอดทั้งตัวอย่างนี้เลยเหรอคะ
ทอดมันตัวน่ะ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูเมนูแมงมุมยักษ์ทอดกันค่ะ หัวใจจะวาย
เราได้แมงมุมยักษ์ที่เราต้องการแล้วเราก็เอามาล้างทำความสะอาดที่บ้านกันค่ะเอามาล้างดินออกให้หมดนะคะเพื่อให้มันสะอาดแล้วเราจะได้ไปทอดกินกันค่ะเป็นเมนูที่แปลกใหม่ที่พีชไม่เคยกินแล้วก็ครั้งแรกที่จะได้ลองกินนะคะไม่รู้ว่าจะกล้ากินหรือเปล่าแต่ก็มันเป็นอาหารนะคะผู้ใหญ่ในสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกกันว่ามันเป็นยาด้วยนะแต่ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเป็นยารักษาโรคอะไรแต่ว่าเขาก็กินกันมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วตอนนี้เราก็เอามาทอดแล้วค่ะพ่อหนันกับแม่แก้วนะคะบอกว่าทอดไปเลยให้มันกรอบๆนะคะแต่พอทอดออกมาแล้วรู้สึกว่ากลิ่นหอมมากเลยนะคะกลิ่นเหมือนเนื้อทอดอะไรประมาณนั้นเลยค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันกับแม่แก้วค่ะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง
ตอนนี้นะคะแมงมุมยักษ์ของเราก็ทอดเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ เราต้องกินอันไหนมันก็แม่
กินยังก็ได้หมดอะ
โอ้นี่อันนี้ขามานะคะแม่
ขามัน มีขามัน อ่ะฮะกรอบๆอ่ะนี่วะ ไปเลย เกี่ยวเกี่ยว ฮะ ไปเลยห้อง
มันก็แบบ คล้ายๆแมลงทอดเนี่ยนะแม่เนาะ
อืมน่ะ
อืม
คล้ายๆกันนั่นเนาะ
เหมือนเนื้อทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่แม่ก็กินมันก็เป็นอาหารเนี่ยแหละนะคะเพราะว่า เราไปขุดมาแล้วเราก็ต้องกินเนาะแม่เนาะเดี๋ยวเราก็ไปกินกับข้าวด้วยกันค่ะนี่ก็จะเป็นแมงมุมยักษ์ที่เราไปหามา พี่พี เอฟ ซี ท่านใดเคยกินก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ ไปกินข้าวก่อน